ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ถึงเวลาชิงแชมป์เพชรทนงจ่อคิวซิวเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งฮิโรกิศึก ONE 19 พฤศจิกายนนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 เพชรทนง เพชรเฟอร์กัสเทพคิกบ็อกซิ่งชาวไทยเตรียมลงศึกแย่งเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทกับเจ้าบัลลังก์คนปัจจุบันฮิโรกิ อากิโมโตะชาวญี่ปุ่น ขึ้นป้ายคู่เอกของศึก ONE 163 ที่จะถ่ายทอดสดในวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้ เวลา 17:30 น.เพชรทนงในฐานะผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทถือเป็นอีกหนึ่งความหวังตัวแทนประเทศไทย ในการชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE กลับบ้านอีกครั้ง หลังจากที่กัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่เสียแชมป์รุ่นนี้ให้แก่ฮิโรกิเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เพชรทนงในวัย 36 ปี แม้จะเปิดตัวใน ONE ได้ไม่สวยงามนักด้วยการแพ้น็อกแบบช็อกโลกให้กับกัปตัน แต่เขาก็กลับมาแก้ตัวด้วยการโชว์ฟอร์มเก่ง เอาชนะคู่แข่งจากแดนมังกรจางเฉิงหลง เมื่อเดือนกันยายน 2564 และขึ้นมารั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของ ranking รุ่นนี้ ขณะที่ฮิโรกิแชมป์โลกคนปัจจุบันวัย 30 ปีจากแดนซามูไรทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน ONE โดยสถิติชนะรวด 5 ไฟต์หลังสุด ซึ่งรวมถึงการกระชากเข็มขัดจากกัปตันขึ้นนั่งบัลลังก์แทนที่สำเร็จ ครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญที่เจ้าของเข็มขัดแชมป์มวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง 16 เส้นจะได้เข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์โลก ONE ที่เขามุ่งมั่นจะคว้ามาให้ได้ โดยหวังตามรอยเพื่อนซี้น้องโอไก่ย่าง5ดาว เจ้าบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท แฟนๆสามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึก ONE 163 ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand และเว็บไซต์ onefc.com อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ